สวัสดีครับเดี๋ยวเราสู่ช่อง Parkmalody นะครับผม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 วันวันนี้
ดีดีดีผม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  กูเป็นแอคโค
อ๋อวันนี้นะครับผม
นี่ครับครับผมผมผมยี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 อืม
คันหยี คันหนี
ยีนี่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 
เอออ้วน
เออเอออ้วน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 หมูหมูหมู
หมู ยายอ้วน
พูดอะไรมันดีๆหน่อยเขาจะหาว่าพ่อแม่มันสั่งสอน
เยอะอ้วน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 หน่อยหน่อยหน่อยครับบายสั่งสอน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 
อ่าเงียบทั้ง
เอาเงียบ
ไม่
คู่
ทำไม
เมา
เลย
ละพอ
หรอ
วันนี้นะครับเรามีเกมจะมาเล่นนะครับผมนั่นก็คือเกมที่มีชื่อว่า
เพราะเรื่องมันเกมจะมาเล่นเล่นครับผมผมเรียกไปที่ว่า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 
ว่า
ว่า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 
เจ๊อ้วน
อ้วนอ้วนอ้วน
กูบอกว่าอย่าใส่เสื้อตัวนี้
นี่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 เนี่ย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 
เออเนี่ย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 ไม่ได้เรียนสักแล้วติดก็ได้สักเลย
มันมันจะมาหรอ
คุยเลยล่ะ วันนี้นะครับตามที่ชื่อคลิปเลยนะครับวันนี้เราจะมาฝึกบริหารร่างกายฝึกบริหารปอดให้แข็งแรงกันวันนี้เราจะมาแข่งร้องเพลงเสียงสูงกติกาของเรานะครับคือเราจะร้องหนึ่งฮุกแล้วก็ขึ้นคีย์ไปเรื่อยๆใช่เพื่อของน้องร้องเพลงเพราะทุกคนนะครับผมผมบอกไว้ก่อนเลยว่าหนึ่งฮุกเนี่ยเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยมันสามารถเล่นได้ทุกคีย์บางคนถามว่าคีย์อะไรคีย์
เราเป็นบ้านของนักร้อง ใช่ใช่
A คีย์ B คีย์ C อะไรเงี้ยมันเล่นได้หมดอยู่ที่ว่า
รู้จักเปล่าไม่รู้จักแบบคีโมคีตาคีฮูเนี่ยเอา
ไม่ใช่นะมันขี้หูขี้ตา คือเราสามารถร้องได้หมดเล่นเสียงคนเราไม่เท่ากันอยู่ที่ว่าเราจะเหมาะกับคีย์อะไรแต่วันนี้เราจะมาลองทุกคีย์เลย
เชิญพ่อกับแม่ครับ
ก่อนร้องได้ร้องไม่ได้แล้ว
หิวนม
หิวเราไปกินก่อน
เอ๊ะหิวนมอะไร
ไม่ใช่ธุระแม่เอานมมาวางนี่
ทุกคนตอนนี้ไม่ใช่เหรอเราพ่อกูแดกนม
เฮ้ยพ่อกินนมหมดแล้วผมมือดิ
ใครเป็นคนแรก
เอาทำให้ดูก่อนเลยดูก่อนเนอะ
แม่ อ่ะพี่ก่อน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 
ผมก่อนดีกว่ามา
อ่ะป้าก่อนป้าก่อนป้าก่อนนะ
ผมก่อนมาทุกคน
คือตอนเนี้ยเราจะให้แบบว่าร้องต่ำแล้วไล่ไปสูงใครตายก่อนคนนั้นแพ้
เกมก่อนนะมาทุกคนมามาทุกคน
แล้วชื่อว่าอะไรเมื่อกี้
ชื่อเพลงนี้นะครับชื่อเพลงว่านักร้องบ้านนอกนะครับทุกคน เมื่อสุริยนต์ยามสนโอ้ยไฟดูดไปไปหนึ่ง เมื่อสุริย
เอาฟองน้ำมาใส่
นต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
เออพอแค่นี้พอ
มามาพ่อพ่อตาพ่อตาพ่อ
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา
เออ
หมู่นกกราก็บิน
กระ
มีหลายตัว บินมาเป็นฝูงไง
โอเค ได้
เฮ้ยได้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 ไป
เอออ่า ขำเขาขำเขาเอา
ไป ไปคุณนะไปคุณ
เอา ก็กามาเป็นกลุ่มไง นกกาบินมาเป็นกลุ่มก็เลยเป็นหมู่นกกลาไง
ไปเร็วตาคุณนะตาคุณนะเร็ว
ทำไมขำเขา ร้องเลย
จับได้ไหม
ช็อตช็อตเปล่าวะ
ๆจับได้ไม่ทำ
ที่แม่มึง
กดมากดมาอ่านั่นแหละ
เอ อ
แน่เอาแม่เอามาเอาเอาเนื้อมาดู
เอามาเอาอะไร
เอาเนื้อมาดู
ฮะ
กูจะร้องได้ร้องคำเนี่ย
เร็ว
ทำจังหวะจังหวะ
อัดกีตาร์อยู่
ฮะ เออ
เอ้ยไม่รู้เรื่องใกล้ๆด่า เมื่อสุริยนต์
ผิดคีย์
เอา
พี่
โย
เอาไหมอ่ะมือเอา
เอาละ
น
คีย์ต่ำก่อน
โย
เมื่อ
มือ
น
เมื่อเมื่อ
มือ
โยน
เมื่อ
มือ
เมื่อ
โยน
ยืนขึ้น มือ
โยน
ผู้หญิงไม่ใช่ยากเลย
มือเออ
โยน
ที่รอนไหมทรีบทอะ
อ่ามือ
อ่ะ
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา หมูนกอุ้ยมีมีต้องเอาด้วย
มึงอะผิดเล่นกีตาร์ไปเข้ากับแม่เลยเมื่อสุริยนต์
เมื่อสุริยนต์
เมื่อ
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 มันจะเมื่อแล้ว
เมื่อ
สุริยนต์
แกล้งกูเนี่ย
ไม่แกล้ง
เมื่อสุริยนต์แล้วก็เดี๋ยวก็จะไล่ขึ้น
ไม่ร้องเพี้ยนจริง
เออใช่
คีย์ไปเรื่อยๆเราต้องร้องตามดนตรีก่อน
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
ยามสนธยา
เนี่ยเสียงใหญ่เขีย
หมูนกกา
ไม่แกล้ง
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง
หมูนกกาหมูนกกา
เดี๋ยวโดนทุกคน
เมื่อสุริยนต์
อ่าได้ถูก
ยำสนธยา
อ่าถูกถูก
เออได้
หมูนกกาก็บินมาสู่รัง
อ่าพอ
เออ
ผ่านผ่านผ่าน
อ่าต่อไปต่อไปเมื่อสุริยนต์
ลองทำเสียงหน่อย
ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ต่อไปเราจะเลื่อนคีย์
คน
เลื่อนไปอีกสองเสียงเลยปากร
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง อันนี้คือเพิ่มมาคีย์หนึ่งเหรอ
เพิ่มมาสองคีย์เลย
อ่ะพ่อไปตามพ่อ
มา
เดี๋ยวกูกูซ้อมนก นกนกกลาเลย เดี๋ยวนกกลาจะมาอีก
อันนี้บินมาตัวเดียวพอพ่อไม่ต้องมาเป็นกลุ่ม เอากามาตัวเดียวไม่ต้องพามาเป็นกลุ่ม
รู้เปล่า
มา
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
เฮ้ยพ่อรอดเว้ยเครียดแล้ว
เอ้ ย มา มา
เครียดแล้ว
กูได้คีย์เดียวเลยเว้ย
เอามามา
มาต่อต่อต่อ
ไม่เครียดว่ากี้คืออะไร
มันสูงขึ้นมามาแม่น่าจะบอกว่าเป็นผู้หญิงไง
เออใช่ว่าผู้หญิงจะร้องเสียงสูงได้
เออ
แล้วมันแล้วจะรู้ไหมที่เราไปมันอันไหนแล้ว
เอา เอาร้องตาม
เมื่
เมื่อสุริย
อสุโย
นต์
เมื่อสู่แม่ไม่ต่ำกว่าเมื่อกี้
ไม่ใช่ เมื่อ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 สุริย
เมื่ อสุริยนต์
นต์
นต์
ยามส
ยำสนธยา
นธยาเออเอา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 ใหม่เอา
เออถูกแล้ว
เออมาตบตบเขาแล้ว
ใหม่
หมูนกกาก็บินมาสู่รัง
เออ
เอ้
มันคล้ายๆอันเก่าเลย
ไม่เห็นเหมือนเลยคนละคีย์
ฮะไม่เหมือนไม่เหมือนเออ
ก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
คีย์มันสูงขึ้น
สูงขึ้นมามาไปมา
รู้ตรงไหนว่าสูง
เมื่อสุริย
สุริย นต์
นต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
เฮ้ยฮะ
มันสูงขึ้น
สูงขึ้น
อะไรสูงปี๊ดเลยเนี่ย
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง
ขี้ออกแน่เลย
พ่อ
ยังยังยังเมื่อ เมื่อสุริยนต์
เมื่อเมื่อเมื่อ
มืออันนี้อันนี้เป็นมือแล้ว
เมื่อสุริยนต์
เมื่อสุริยนต
เฮ้ยได้
์ ยามสนธยา
เฮ้ยได้เว้ย
หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
เฮ้
เออ
ยพ่อยังรอดเว้ย
เพื่อชีวิตไว้
อ่ะคุณแม่มาคุณแม่มา
พ่อ กูว่าอย่างนี้แหละ ได้บินกลับดาวแน่
โอ้ ต้องแหกปากแล้วเนี่ย
เออ
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
หนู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 ฟังดนตรีหน่อย
บอกแล้วไม่เอา
เขาจะมาเป็นกฎได้ไงเรา
ยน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 
มึงจะรู้เหรอมันลงตรงไหน
โยนโยนเมื่อสุเราตามตามผม
ยน ยน
อ่ะ
เมื่อสุ
เมื่อสุริย
เมื่อ
ริย
เมื่อสุริย
นต์ โยน
นต์
ย
ย
โย
า
น
ำ
ม
โยนแม่มึงทิ้งไปเลย
สนธยา
เอามาเอาไป
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
ฟังดนตรีหน่อยสิ
กูบอกว่ากูไม่เอาดนตรี
แม่ร้องไปเลยไม่เป็นไร
อ่ะ
มา
กูบอกกูไม่รู้ร้องตรงไหน
อ่ะได้จัดไป ทุกคนบ้านนี้บ้านนักดนตรีร้องไงก็เพราะเนื้อน้ำไป
นักร้องนำทั้งวันเลย เออมา
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา หมูนกกาก็บินมาสู่รัง
กูได้คนคนชนะแล้วชนะที่จบนี่ชนะไปเลยอ่ะตายไปก่อน
เมื่อ
เอาเอาใหม่ด้วย
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
ไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอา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 ให้ท่อนเดียวก่อนเอาเรือ
กูบอกว่าลอง
ยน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 
เอาเมื่อสุเฮ้ยไอ้เป๊กมึงมายืนตรงนี้มึงทำมือ มึง
เออ conductor conductor conductor
เออ มึงไหน
เราต้องมี conductor ทุกคน
เมื่อ
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
ดิ้วอย่างนี้ไม่ต้องยาทำไมเรายายาเลยไม่ใช่ยา
อ๋อยาคือยาว
ใช่ยาดิ้วดิ้วนี้ยาอย่างนี้
เอาแม่หมูนกกะทำไมไม่ทำมือ ไม่ทำมือล่ะ
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา
ปากให้มัน
หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
เนี่ยทุกคนเขาได้กันหมดแม่
ได้อยู่ ย้อนแม่ย้อนย้อน
ย้อน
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 ย้อนแม่มึงทิ้งมาเลย
เอ้าคนร้องไม่เป็นที่ทำไงอ่ะ
ไม่ใช่ร้องไม่เป็นร้องไม่ถึงตอนนี้ไม่ถึง
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา สะจางป่านชะนี้คงคอยวางเมื่อไรจะกลับบ้านนะ
พ่อไป
ว่ากูไม่ไหววะ
อันนี้ให้จบท่อนฟ้ากันแล้วเมื่อไหร่จะกลับบ้านนานะ
กูกลับก่อน
กลับก็ได้นะ
มา ยอม ห้ามลงเสียงนะ
ยอมโอ้ไม่ถึงไม่ถึง
เอามามามา
ยอมยอมยอม
ไม่ยอมรับมาเลย
ย้อนเนี่ย
เมื่อสุริย ยำสนยา
ห้ามลงเสียง
หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง
ต่อไปต่อไปให้มาถึง
เออ อุ้ย
ให้มา
ดูนะ
อะไร
ไม่ไหวไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
โอ้ไม่ไหวโอ้โหมันสูง
แหมทำหน้าอย่างนี้เราเองอ่ะเราเอง
เอา
ไม่มีใครห้ามแล้ว
มึงแกห้ามพ่อมือตัวดี
อ่ะไม่มีใครห้ามแล้ว
ได้ได้
ไม่มีใครห้ามแล้วมามาพร้อมพร้อมพร้อม
เอาเลย เอาสบาย
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยามันก็ตามตามนี่หว่า
เอ้ยได้ก็เป็นผู้หญิงไงได้ไง
หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังบ้านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไหรจะกลับบ้านนะ
เออ
ได้
ใช่ใช่ใช่
perfect
ผมบอกเลยว่าคนนี้เทพมา
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนี้คงคอยหวังเมื่อไรจะกลับบ้านนา
ไม่หยอกละ
อ่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะครับผมเราก็ได้รู้แล้วว่าบ้านหลังนี้ ใครร้องเพลงได้หรือไม่ได้ใครขึ้นเสียงสูงได้กว่ากัน
เอาจริงอ่ะพื้นฐานการร้องเพลงอ่ะมาจากพ่อเลยเพราะว่าพ่อเป็นคนแบบว่า
ไม่ใครอย่างนี้ใครตอบมาจากแม่ก็น่าจะคิดผิดกันแล้วล่ะ
เออจริงๆไม่มีใครคิดว่าจากแม่หรอก
ดูคนเป็นจังหวะผิดหมดเลย
เรื่อง เรื่องพื้นฐานการร้องเพลงอ่ะมาจากพ่อหมดว่าแต่ก่อนอ่ะพ่อจะร้องเพลงแบบร้องเพลงใส่คาราโอเกะเราโตมากับอะไรวะนิกคาราโอเกะอ่ะ
ใช่ทุกวันนี้ร้องเราแบบว่าขนาดแบบว่าเรากำลังจะซื้อบ้านเนี่ยก็ยังต้องทำห้องแบบว่า
เออพ่อ ใช่ ใช่ใช่ใช่
คิดที่คิดว่าพ่อจะไปร้องเพลงด้วย
ใช่
พ่อเป็นคนชอบร้องคาราโอเกะ
นั่นแหละ
นะครับผมอ่ะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Parkmalody แล้วก็ช่อง pexguylife ด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย
บาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 